H 1 0 8นะครับสองขามินิเทนเนอร์ความหนาหนึมีลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับสินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน q ค c o d อคชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับหนาคุ้มเหนียวยังไงอ่านดูนะครับขนาดการโค้งงอทับขว้างแรงบเีย 108นะครับสองขาไมนิทเนอร์ ner, ความนาหนึมิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับแคปล่าที่สวยเลยครับโอเคสวยมาอยกอีกสักรอบนะครับเน้นสบัดิข้อมือในรุ่นนี้นะครับโอเค คุณภาพผ่านครับสินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกนค r ว o d e โค้ดชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับกำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับต่อมานะครับนิ้วโป้งมาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับทีนี้เราจะจับบูมาแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับโคลเล็บโคลเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคลเล็บนะครับจะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมแมลงมาให้ติดลังมือเลยครับหากข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉากขนาดกับพื้นนะครับถ้าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับ ก่อนคว้างนะครับจับลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกลรวมๆไว้ด้านให้ติดหลังมือนะครับข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการคว้างสบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สบัดให้ขมุลรอบตัวเองเยอะการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบุมแมลแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าคว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับโอเคครับ